จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ข้าศึกร่วงหนึ่ง
พบข้าศึกแล้ว
ภารกิจล้มเหลว
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจล้มเหลว
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจล้มเหลว
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไป
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 พบข้าศึกซุ่มอยู่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ระเบิดไปแล้ว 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 รับทราบ ระเบิดไปแล้ว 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 รับทราบ เจเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รับทราบอย่างเงียบ ระเบิดไปแล้ว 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 ระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ทีมของคุณพ่ายแพ้ พบข้าศึกซุ่มอยู่ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ชัยช นะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว พบข้าศึกแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับ
อันตรายระวัง ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Double kill. ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ